สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้มะลิก็มากราบขอโชคลาภปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็ฝากเข้ามาถามเพื่อความมั่นใจเกี่ยวกับโชคลาภปู่ฤาษีนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ลองฟังดูนะคะ ฟังไว้นะคะ ไม่แน่อาจจะเป็นโชคลาภกับท่านผู้ชม แต่ก็อย่าไปอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าสำหรับตัวเลขโชคลาภก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดา ไม่แน่ไม่นอนนะคะท่านผู้ชม แต่สิ่งที่ได้ตลอดยิ่งกว่าการถูกเลขถูกหวยก็คือ การได้ยินได้ฟังปู่ฤาษีท่านเมตตาให้ขวัญให้กำลังใจนะคะ ไปค่ะท่านผู้ชมไปกราบปู่ฤาษีพร้อมกันนะคะ
รวยรวยรวย รวยแน่เราคราวนี้จะได้ เป็นเศรษฐี <laughs> รวยรวยเด้อญาติโยมเมื่อนี้วันที่อะไรเหรอ
วันที่ สิบห้า ธันวาคม หกสี่ เจ้าค่ะ
อืม พรุ่งนี้ก็ให้มีโชคมีลาภเด้อญาติโยม มีโชคมีลาภ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บก็เป็นธรรมดาของสังขาร ตอนนี้อาตมาก็มาอยู่นี่ มานั่งอยู่กองดิน มานั่งอยู่กองดิน พอดี มาดูรถไถ รถไถมาเจียดดินมาไถดินให้พื้นเสมอกัน พอดีแอดมินก็เลยมา ก็เลยทำคลิปอยู่ที่นี่เลย หากว่า ผิดหูผิดตาก็ต้องขออภัย ญาติโยมทุกท่านทุกคนด้วยเด้อ อาตมาเปิดรับแขกเมื่อวานนี้ เออเมื่ออาตมาเปิดรับแขกวันที่หนึ่งเด้อ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อ เออวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเปิดรับแขกเปิดทำพิธีต่างๆอย่างเป็นทางการ อืมเรียกได้ว่าเปิดวัดแล้วตามปกติสบายๆผู้ใดมีความปรารถนาก็เรียนเชิญเจริญพร มา เยี่ยมมายาม มาทำบุญ ก็ไม่แน่อาจจะรับแขกอยู่ที่ศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนี้ก็ได้ บางท่านบางคนก็ถามเข้ามาเกี่ยวกับศาลาปู่ย่าท่าเสด็จทำไมท่านถึงสร้างยังไม่เสร็จว่างั้น ความหมายนะไม่ใช่อย่างนั้น <coughs> ตามจริงก็เสร็จหมดแล้วล่ะศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะ เหลือตั้งแต่ลงสีแล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็ติดไฟแค่นี้แหละเหลือทาสีปูกระเบื้องแล้วก็ติดไฟ แต่ว่าทำไมอาตมาถึงยังไม่ปูกระเบื้อง เพราะว่าบางทีถ้าเราหล่อองค์รูปหล่อรูปเหมือนสร้างองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชบางทีช่างเขาจะมาสร้าง อยู่ที่ศาลาเขาจะอาจจะมาปั้นอยู่ที่ศาลานะ หรือเขาจะปั้นอยู่ที่อื่นหรือว่ายกมาก็ยังไม่รู้
เจ้าค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆเราก็ต้องบวงสรวงซะก่อนยังไม่ได้เลิกยังไม่ได้ยามยังไม่ได้วันดอกที่จะบวงสรวงที่จะสร้างท่าน บางทีเขามาสร้างอยู่ในศาลาปู่ย่าท่าเสด็จเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
อืม เออมันอ่ากระเบื้องที่เราปูมันก็จะ มันจะเอียงก็เขาเอิ้น
มันจะเปื้อนเจ้าค่ะ
เออกระเบื้องจะเปื้อน อืมโสกปรก อืม ถ้าเราปั้นเสร็จแล้วค่อยปูกระเบื้องก็ได้ แล้วก็ทาทรงทาสีแล้วก็ติดไฟแล้วก็เรียบร้อย นี่ก็แล้วหลายเปอร์เซ็นต์เลยเด้ เท่ากับเสร็จแล้วล่ะไม่แน่อาตมาอาจจะมารับแขกอยู่ตรงนี้ก็ได้สว่างสว่างดี โล่งโปร่งดีเย็นสบาย อืม นั่นแหละ ก็ได้มาดูการดูงานนี่แหละญาติโยม อันนี้ก็เป็นกุฏิ ลำลึกปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช แต่ว่าช่างก็ทำไม่ได้ใจหรอก จะเปลี่ยนพื้นใหม่อยู่หรอก เข้าไปดูข้างในแล้วไม่ไม่ได้ใจอาตมาหรอกไม่ถูกใจอาตมาเลยพูดนะพูดง่ายๆนี่ก็ได้อาศัยศรัทธาญาติโยมเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง อาศัยศรัทธาญาติโยมทั้งหมดเลยทั้งไก่ทั้งไก่ ห้าบาทสิบบาท ก็โดยอาศัยแรงศรัทธาของญาติของโยมแหละอาตมาเป็นคน ไม่มีบุญญาบารมีเหมือนกับครูบาอาจารย์ใหญ่ๆท่านนะอาตมาเนี่ย สร้างไป แต่ว่าการสร้างอาตมาสะดวกสบายไม่เป็นหนี้เป็นสินนะมีก็ทำไม่มีก็ไม่ทำ สบายสบายการสร้างการอะไรก็พอดีพองาม ถ้าสมมุติว่าเรามีงบประมาณมีจตุปัจจัยแล้วก็ เอาที่ดิน เออ เอาที่ดิน ซื้อที่ดินต่อไปเรื่อยๆให้ได้ที่เยอะที่สุดในความคิดของอาตมาแล้วก็ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ให้มากๆแล้วก็ขุดสระน้ำ นกหนูปูปีกปูป้าหน้าเหนียวเขาก็จะได้อยู่ได้อาศัย พวกนกกระรอกกระแตก็ได้อยู่ได้อาศัย ปูปลาก็ได้อยู่ได้อาศัยนะ เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ปลูกต้นไม้เป็นรมณียสถานร่มเย็น เลี้ยวเข้ามาก็จะเขียวสดงดงามอุดมสมบูรณ์นะอันนี้เป็นความคิดเฉยๆดอก มีความคิด แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่แน่นอนเนาะ อนิจจัง สังขารเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่รู้ว่าเราจะจากโลกนี้ไปวันไหนแต่ว่ายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ก็เร่งรีบแสวงหากระทำคุณงามความดีที่คิดไว้ ถ้าตายไปแล้ว ก็ไปเกิดใหม่แล้วก็มาสร้างต่อตายไปแล้วก็ไปเกิดใหม่แล้วก็มาสร้างต่อนะ โอ้เสียงรถดังมากเลยนะ เพราะว่านั่งอยู่ใกล้หนทาง ต้องขออภัยเลย อืม เสียงรถดังมากเลย แต่ว่าพอมาถึงหน้าวัดมันผ่อนเองนะ มันก็แปลกเหมือนกันนะเขาจะผ่อนมาถึงหน้าวัดเนี่ยเขาจะผ่อน มีอย่างถามบ่
ขอกราบปู่เจ้าค่ะ
อืม
วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า ธันวาคม หกสี่ แล้วเจ้าค่ะ
อืม
อยากจะถามปู่เกี่ยวกับโชคลาภเจ้าค่ะ เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วเจ้าค่ะ
อืม
เอฟ ซี ฝากให้มาตามขอความเมตตาปู่ว่า
อืม
ปู่ฝันดีมีโชคลาภอีกไหมเจ้าค่ะ
อืม ความฝันก็ฝันเหมือนเดิมแหละ อืมฝันเห็นพระศรีวลีมหาลาภนั่นแหละ ฝันว่าได้หล่อพระศรีวลีมหาลาภสวยสดงดงามสีทองอาลาอารามเปล่งประกาย เออแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งอืมนั่นแหละคือความฝัน แล้วก็นั่นแหละตามที่ได้พูดไปก่อนหน้านั้นแหละแล้วก็ฝัน ว่าคนมีเอา เออมีโยมผู้หญิง เอาข้าว อ่าเอาของหวานมาถวายเต็มไปหมดเลยเอาใส่กระสอบด้วย แล้วก็พวกอ่ารอดช่องบ่เขาละช่องนะ เอามาถวายเต็มไปหมดเลยแสดงว่าโชคโชคดีฝันดีด้วยนี่
เจ้าค่ะ
แล้วก่อนหน้านั้นหลายวันเคยพูดแล้วมั่งหรือยังไม่พูดปะ แล้วก็มีมกทายกโยมพ่อที่มาถวายภัตตาหารเช้าทุกวันแหละแกฝันว่าคนมาทำบุญเต็มเลยอยู่ที่วัดสว่างธรรมนาน แกพูดให้ฟังนะก็มีแค่นั้นแหละ อืม
ขอกราบปู่เจ้าค่ะ
อืม
นอกเหนือจากเลขฐานพระแล้ว ปู่มีโชคลาภให้เพิ่มอีกไหมเจ้าค่ะ
ก็ไม่ได้มีเพิ่มนะมีแค่นั้นแหละ อืมเลขฐานพระ ที่ผ่านมาก็ถือว่า เข้าไหมเข้าอยู่เนาะ
เจ้าค่ะ
แล้วแต่คนที่จะจับจุดได้แต่ว่าเราไม่ต้องไปสลับตัวเลข จับคู่เอาเลยชอบตัวไหนพิจารณาเลย อืม พิจารณาเลย ที่ผ่านมาก็ถือว่าเลขฐานพระเข้าถ้าจับคู่เป็นนะ แล้วก็เลยตามให้ญาติให้โยมเฉยๆดอกตามความปรารถนาของญาติของโยมเป็นกำลังใจให้ ญาติโยม แต่ว่าธรรมชาติธรรมดาเลขฐานพระเรียกว่าเลขโค้ดนะเลขบาร์โค้ดนะ จำนวนการสร้างพระเท่านั้นองค์เท่านี้องค์เขาจะจะทำเลขไว้นะ เราอธิษฐานเฉยๆดอก สิ่งเหล่านี้ก็ไม่แน่ไม่นอนดอกก็พิจารณา ดูเล็กๆน้อยๆอย่าไปอะไรมากมาย ถ้าถึงพร้อมเดี๋ยวก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเองดอกญาติโยมมีโชคมีชัยเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยมียังอีกบ่
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
อืม กี่คำเราได้เนี่ย
เจ้าค่ะ
อืม
กราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาเจ้าค่ะ
อืม